ແຖວນີ້ກໍມີຈີ່ເດ້.
ໜັງເຫຼືອງຄັກຂະໜາດເລີຍ.
ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ກາບສະຫວັດດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງມາບ້ານນາ. ກໍຊິໄປຫາແລ້ວ.
ໄປຫາດ່ານມາກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຄັນໄປເຫັນໝູມື້ນີ້ກໍຍ້າຍບ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຍັງອີ່ພໍຢູ່ລະ ຍ້າຍບ່ອນໄປຢູ່ແຖວເຕີພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້. ເມື່ອວານນີ້ຝົນຕົກແຮງເກີນພີ່ນ້ອງ. ຄວາມມື້ນີ້ຈົນເບຍໄດ້ນະ ຄວາມແຮງຝົນນະ. ຝົນນີ້ກໍເນາະ.
ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ฝนนี่กันเนาะ วางบ่ได้เลย ตกตลอด ตอนนี้ควายก็ได้มาฮอดบ่อนพี่น้องแล่นมา บกฝนเป๊ะไปเลยนะ มาก็จะเสมอในละฝนก็ จังน้อยนี่สินึ่งข้าวนะ นึ่งข้าวทาลุงลุงไปท่านได้มา นึ่งข้าวไว้ก่อน ลุงมานี่ก็กินข้าวไปเลยแล้วเลยกับบางทีก็ได้ย้ายบ่อนนะ เป็นบ่อนอยู่และบ่อนนี้ บ่มานมานแต่ผล จังน้อยนี่สิไปตึงแห่พี่น้องเอ้ยเอาหัวป้อมเป็ดนี่นะไป เป็นเหยื่อมันนะ ฝนก็น้อยตกน้อยยาน้อยตกน้อยยานะ นี่สิเอาหัวป้อมเป็ดนี่ไปเป็นเหยื่อล้อมันแล้วก็ตึกเอา น้อยยังไปเข้าซุกก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกนะ ตอนนี้ก็ ต้มหน่อไม้ป้าไว้พี่น้องเอ้ย พอได้ กินนะ บ่มีหยังก็ หน่อไม้นี่แหละ ลุงก็มาเลยมานอยู่บ่ มันหมูน้อยโอ้ แน่ได้จัดเลยพี่น้องเอ้ย มางวดนี้นี่ ถือว่า มานหมูเลย ถ้ายิงแตกนี่มานซองมาแล้วเนาะ แต่ว่า ยิงได้นะตัวน้อยพี่น้องเอ้ยประมาณวงซอกหนึ่งซอกปลายแล้ว แต่ว่าตัวที่ลุงยิงบ่แตกนะมันเปียกฝนในนี้เลยพี่น้องเอ้ย บ่คือได้อัน ใส่อัดคือเขาซื้อ เปียกชำไรก็บ่ย่าน แบบนี้ล่ะแข่งฝนบ่ได้ได้อาวุธเฮา เดี๋ยวถ้าฝนเอิ้นก่อนพี่น้องเอ้ย ยังไปเบิ้ง หรือว่าขับรถเมื่อเลยนะเมื่อเอาเลย เมื่อแล้วก็แวะไห้เลย <laughs> ย้ายบอนนะ ว่าสิไปฝนก็ จากลงจากลงจากลงยุง สิได้เก็บเครื่องพี่น้องเอ้ยไปจี้อยู่แต่มุง หมูอยู่เพื่อแหละ เพราะว่าเพื่อนสิหามมากกับมันไกลพอสมควรแล้วนะ พอเดี๋ยวกู้เครื่องกู้ของ จี้เครื่องไปเลยในจี้ <coughs> แล้วก็สิกลับมือเลยได้ แมลงยังมาหาการใหม่ ตอนนี้ก็ได้มาฮอด บอนหมูอยู่แล้วพี่น้อง <coughs> อยู่ในนี่นะลุงวะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน นี่บ่ โอ้ ใหญ่อยู่เนาะ ยังแดงอยู่เนาะ ยัดซ้ำแล้วตัวหัวหน้าได้ ซ้ำกัน แถวนี้ก็มีจีได้พี่น้อง หมูครบอีกแล้วบ่ ไปมานี่พี่น้องเอาไปจี้แต่บ่อนเก่าพุ่นละ เราฟืนติดก่อนนะพี่น้องจี้นะ
นักเติบ
มันเยอะนะตอนหัวหน้าใด
เราลืม มันจะเปลี่ยนมันที่จะลืม
แล้วมันซ้ำกัน ลืมกับผมมันว่าเขาเจ็บใกล้ ลืมกับเรา
เราลืม
ชอบฟ้ามันดีแปลกๆนะ แปลกแปลกไปเลย
โอ้โห นั่น
โอ้โห
ขาดเลย ตัวเลย
ตัดไม้ก่อน
โอ้ นางมักเลย มันหอยให้
แล้วมาใคร
มาจะเทียมมาตัว โอ้โห
คือเป็นของง่ายบ่ ถือว่าโอเคจะได้มาเที่ยวนี้ก็ได้ นึกว่าบ่ได้แท้ๆแล้วเนาะ นึกว่าได้แต่ผล สุดท้ายมันก็ได้ให้อยู่ จีแล้วก็มาโคตร แต่ หนังเรื่องคักขนาดเลย
อืมเพิ่ม
อยู่ท้องหิน เฮ้ยมันลงเหรอ
อืม
มันตกใจ มันโป๊ะ
แล้วส่งให้ มาไป
มาพี่น้องกินหนังแฮม มาเด้อ ได้ มาพี่น้องเอ้ย กินแบบ บ่ล้มงัวล้มควายรู้ได้ข้าพุทธข้า นี่เลย กินหนังแฮม ในตัวจะว่ามันจะพักแล้วเนาะลุงเนาะ
เออ แบบนี้ สี่ศอก
ฮะ อันได้ว่าไม่ถูก ไอ้บ่ดังพี่น้องเอ้ย มันเปียกฝนไปแน่นะ มาดูไหม
มันเป็นสีดำ มัน ถูกนะ
มาพี่น้อง มายำหนังแฮม แฮมเปลือน เที่ยวนาจานใหญ่กว่านี้เนาะ
เขาบอกห้าศอก
<laughs> เที่ยวนี้อ่ะ
ไอ้บ่ออก
<laughs> ไอ้ข้าก็ ฉันได้สองตัวพี่น้องเอ้ย อาวุธมีปัญหา
ปากน้อยโพดคันได้ปากใหญ่คือสิคักอยู่
<laughs> ในรุ่นหัวหน้าในแห่งคักเลยเนาะ ยันได้แล้วหมื้นี้นะ อันนี้ก็เก็บเสื้อสอบพี่น้องเอ้ยเอามือแล่แต่เถงหน้าพอละ เพราะว่าเฮาเยอะกินข้าวเฮาเลยจี้อยู่นี่ กินข้าวอิ่มแล้วก็สิเมื่อแล้วบาดนี้ บ่เมื่อผดบ่ไหวผลก็ดอ
คนนักเลยเหรอ
มาเที่ยวนี้มานฝน แล้วก็มานแน่ตัวนึง
โอ้
ก็มันอยู่เซ่อได้
คนขนาดเห็น
ตรงนี้
เอาเลย
นี่ก่อน
มาก็กินหนูมากินเนื้อกินหนู สี่โตเหรอกินเถื่อนเนาะ
เออ
เขามาเถื่อน
สี่ตัวละ สี่ตัวทั้งน้อย <laughs> พักนะมา แต่เที่ยวมานคือเที่ยวนะพี่น้อง บ่แม่นต้องยอง <laughs> คืออยู่บ้านนะป้าแถวบ้านคือขึ้น ระดับเดือนหนึ่งใดเดี๋ยวพี่ก็ไม่ได้เลยขึ้นแต่เธอ แชทถามบ่พัดขึ้นกะ บ่เห็นนอนห้อย เพราะว่าอยากได้ห้อยฉันมาเอาอยู่พี่ ลายขนาดห้อย
เป็นห้อยเป็นโตมัน เขามีความสามารถมาเอาแน่มาหาศอก
ซับบ่แตะนะหาซอพี่น้องเอ้ย โอ้จะได้ แข้งคนไป ลุงยกใช่แล้ว อาวุธบ่มาตรฐานปานใด ในคำนี้ก็ เติบนึงแล้ว ความมานะ
โอ้ ลูกเมียให้กันกินดีอยู่เลย เอาแต่จังสบาย
ได้ของฝากของต้อนสาวไทยน้อย พอดีเพิ่งกระสอบ โน่ หลายโลต้นได้
งานจะมีหนักอยู่ได้
โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ค่อยกะจะได้ จบคลิปไว้ส่ำนี้และขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง